มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้ผู้ประสบอัคคีภัย ในพื้นที่อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายวีรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้ผู้ประสบอัคคีภัยจำนวนหนึ่งครอบครัว โดยมีนายกิจแก้วทองหลาง หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด นายอำเภอภาชี ผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นางวงเดือน พันยวงศ์ ซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลภาชี อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้เกิดอัคคีภัยได้รับความเสียหายทั้งหลัง เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2565 มีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 3 คน สำหรับการได้รับสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ ครอบครัวดังกล่าวต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระบรมราชูปถัมภก แห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้นครับ